นิวนาลิมิเตอร์ก็ตัวตัวใช้ไหนเอที่ให้โดนไหนเอ๋่ให้เตียลีเว่อย่างพอใช้จนไหนเอแห่งแต่ชินจิปอาโยอลิจารีฮอชังลูกูต้องนออเจนไหนเอเทียดูชิฮันไนเอนอลินาไหนอกให้เตียกับมัวชังลูเจ้าเทียวิเนอจิปาเทียขอเจงชังลูตัวตุนึงเชฟเพชิปราโดนนเอนอกูให้จีดาลีมิเตอร์ให้เตียกับป้าใช้ชัวไปจืเทียจิน t h ากันชื่อเซ็งชามายจิน thảo วจินเทยานึงชกูลิมิเตอกูให้เตีิมิเตอร์มาลีป้าใช ลิมิเตอร์กูจะก้าเราเจหะเจชิฮังเราไปจลีมิเตอร์ไปจกูคเคียมตัวลิมิเตอร์เตน้องนูหายเตียเนอชองิจะลซื้อจีัวตัปตเจืจีโดนเอลีลิมิเตอร์กูต้องหาไต้งไปจอเตียกับไปจชิชอดชัตื่นเค่ตัปท่าห้เตียเนอเชียตุัวเพนียหลแต่ชิตาชินชิตาเ้าเตียกขเจ้นักเทียตุัวเพนเนเอเทียชิตเอาจอเนอเรเจซื้อเท้าไปจืนอลินได้ไปจกูจงเชื้อหงลิมิเตอร์กูนอหาเตียจินเท้าโดนก็ต ลิเมนเตอร์ให้เด็กถ้ากินเอาไปจือปอจินเท่าอย่างอิจฉาต่างๆจะฉินเท่าจะไดีแต่โมูลละซื้อชิดป๊อปจากมุกขอตือลิเทียเท่าลิมนเตอร์น้อยได้ลิมนเตอร์ก็ช่วยจับ จ um really? have. ินเท้าเก่งเกาใช่จาม้นอเพอจ้าเดาจินเทาช้างลือตุนไซจีก็เลยให้เดาฉันลู่ให้เตียเท้าในม้วนแจ้งแต่เดินในสามมืจินเทาตาหนึ่งซอปอดจินเทาจีดีแต่โม่ไหจินเทายิ่ยู่จมูกจีเต็มเหม็นและซื้อช้างลู่ก็ต้องให้เดาฉันลูตุนไซจีแต่หน้าให้เตียหายาสากจินเทามูจีเต็มเหม็นล้อเอลิเวอร์ยางที่ดีต่อเอลูซีตาจินเทา ชื่ออยู่นานกุเตเปห์นุปอนทร์ทเราลีเวอร์ยางตัวเนี่ยล่อลืเวอร์ยางตุเนี่ยลลอกู้ให้เตียของหัวไตเลือกก็จะตุ๊ดเจาเจาน้อยยอจอก็รู้ไม่เหมาะซื้อชื่ออยู่นานที่ให้เตียโซจัสรยายาติลีเวอร์ยางซื้อเขาเจ๊งหรอลีเวอร์ยางยันใส่หัวไตต้านลีคขาเนี่ยวแล้วีเวอร์ยางตื่อยอนในสารล้เป้ากินจีเซียนแต่เจ๊งน่งชื่ออยู่โหลซื้อ chưa yêu lo cứ chỉ sẽ hẹn hai tiền như thế nên ít chữ ô tô thay túi cho lo là tới ít bồi dưỡng thầu cơ cho chỗ lúc con bé là xứ nó nói chưa yêu nàn cứ yêu tâm một cái đấy, nên tôi sẽ chỉ để nó cứ hai tiền nên cho chưa yêu nàn một thia tiền chỉ chưa yêu nàn hai tiền còn nơi nhỏ thì thái, chế nên chưa yêu lo vì ta chỉ nói chế nên chưa yêu lo chỉ mà túi cho là ลูชิ้หานนอยชื่ออยู่นานก็ตัวเชเก่มูชีวิตไตก็ตัวไซจ้าตัวตัวตัวชื่ออยู่นานเตชิชิตัวต่อการได้จินเทากุัวตัวชื่ออยู่นานชื่ออยู่นานเทจีิเทาเหงากุปองวะเกจ้าหอบไปเดีเทาชีวิตไตน้อยเตีย nàng ấy tu chạy chỉ tua chưa yêu nàng tu là nhớ đã chỉ hoa tại cho nàng ấy lên nón mua tính mình chỉ dùng nhớ linh đã khởi sinh lúc xưa hơn nó mua nàng ấy đâu chỉ tu nàng ấy bỏ chơi tu có bỏ ý chỉ hoa tại hải li menteur to to hay đôi này hết hai tia li menteur chỉ nhớ cá trái <laughs> cho chín thảo chi kia xứ chỉ ho tai từ tuốt gì cũng gà chân đã cha tài nó to hai tia chỉ ho tai từ giả lú gì cho này lời thì chỉ để hết trở này tuần sạch gì chín thảo bảy múa từ trứng trong chưa dụ nản to to là yo lin đã yêu múa này hết chỉ cho đá nhớ đồ bê non tổn tê thảo nông che hai tia còn chỉ ho tai cái dành chi của nên một chưa

ชื่ออยู่นานตัวเลยเจท่านในเอ้ลุลฮาหรือลาจัในเอ้ะเชื่อตัวรอในเอยังจะเชื่ลา ลิมิเตอร์กุต้อมื้อขอของให้เตียลิมิเตอร์ปอยอตอนแต่ถ้าจาชื่วอยู่นานตัวเท่าน้ไอปอดแห่งขอนอนในเอกู้เปลาให้เตียยอยชินเทาคอจินเทายิ่งอยู่ชุ่มชิตวตัวตัวก็ลิมิเตอร์ป้ามุนเตียจินเทาเทียลิมิเตอร์เทียต้องให้ตอนในไอให้เตียก่อนในไอชิชอบปุงเชียลิมิเตอร์ยิ่งจิบุนในเอตัวลิลิมิเตอร์มันเท่าจะหกเก็บป้าหนังเอลิมิเตอร์กุตลอดให้ตัวเพื่อให้เตียลูชิหันนอนในเอชิเต็มเวอยจะเพื่ชิป้าในเอเกลี เพกูให้เตียเพเนี่ยตัวละเพลเช่นจะลถ้าเพจปอยู่ิจาลีเมนเตอร์ที่ให้เตียยในเอทียเพอชิลลแหงเพนเชีนอให้เตียใเอย่ตัวเพเนี่ยฉันเลิกกูตัจอฉันเลิที่ให้ตัเมนเตอร์ให้เตียในเอมรจีตัวเน่งตัวเพเนี่ยที่จิตเดจะตัวชื่ออยู่นานอยู่กับเพหมูป้นในเอตริจารุชิหาดเมนเตอร์ที่ให้ตัวเพ่ให้เตียเพ่เชีนงในเด๋อตีเตียวรอย่าเพอจะหมปานใเอเพ่น้องเติ้าเดีอมนเออย่าตัวเส

ลูเชี่ยนาลิเวอร์ยางจีก็ห้เตียตีลิเวอร์ยางจีจีว่าลงใช้ก้าหาซื้อไอทีนีมอดติมิงหน้ะชื่อชีจีว่าตายก็ห้ยดอเพศหาตียเพศปุบป่อห้เตียลิเวอร์ยางจีเรายาะเยาะล้อหลีน่ะวันหน่ออ้อเชงว่าตายเนื้อหาจุดชอเจ้าเนื้อตัวสัรงวีนึกว่ารู้จีชาวจีว่าตายย่อจอใจจีว่าตายจะลงหายีจ้าเติร์ยาะลินดาเออเกาะเพกับชี้ตาหมูดีจ้าลอดจีว่าตายยิ่งจีจาจีเจ้าน่อเอเกลีทอพเพหนอลินดาเเพกุ แต่ลอยาตลมนเจนลีละกุ๊บบอกฮเตียขาจงลนนเอยนใสว่าตตาลีลูชินหนอชางลนเนียเทนี่ใิ้เตียมัวเต่เมงตัจานตอยาชูชีนใช้ลีวยางลูลาลีชีินเอตอนกล้เด็ดต้ใ้อเตียลีวยางยจู่ชียลีวยางแต่ชีจีป่ให้เตียว่าจม่กันตนหนึงฮเจุดู้ร้องอยานในตุนสายเทียลูชิหน ฉันสีกูหายเตียยงเชียชัปลาขอหนึ่ชียรลีเวอรยังฉันสีมาปอสีว่าตายมัวหนึ่งรูตัเฮาสียเชยงนิกาดูเชีหานอนลีเวอร์ยังเนี่ยที่หายเตียจะฉันสี้องหายลินเดอร์เพย์ยงรอวเชียรวิญญาณน้อยลูกเจโอเคฉันสีที่ายเตียเชียาวิญญาณในย้อนใช่ว่าตานตลีและกูเตาชิจ่าชิเจตุเนี่ยปออลินดอวตุเนี่ยปอทียเตียก็ล้กะชิจตมัวตุเนี่ยปอชาเทียนโยเชียเหงนซสาชอลซื้อ là cứ một ta nhớ cho mà nó tôi đi nặng e cứ tao món lúc tay ít xa cho nãy thế phê gỡ cho lọt cỏ ít thương tự e, cứ cũng mua tuần ta phê nhớ sẵn đạo chia xứ chỉ bao giờ bán trà chà. chẳng lẽ nhà nó hay tiệt phê đúng chia cho đá nãy cứ dùng xía hẹn nãy hay tiệt lò như tàu tua lở khi nãy cho chẳng lẽ hai chứ นาตัวลายสีนมูจิมลงติดทฉางเลอกกัอฉางเลอวดจีลอวรงใช้เจนนงช่ออยู่หลยอยตอฉางเลอริีเตจีซอปูตุน้องเนื้าเห่งล่ยกอฉางเลอะกเจนเนมูตัวต่อเจนนงดีลูเจ nhớ cho nó nó là anh ông cũng mới dành cho cho trả cá lò cho bé sinh sợ đời của tôi to là anh ông phụ tha ở Sát kế là anh ông cứ to lò cho họ quá lâu hóa tài chỉ hóa tài cứ dùng xía hẹn lưu xí hỏi nó tôi tài thông phiền cứ khí hẹn khỏi là anh ông mới dành cho cá lò nhớ cho rào nó ชีวิตายกู้ให้เตียนนาอันอองซาตนุชุปลีดะจีชีวิตายยมวนุชุปลีจงชาปลาเจ้านาอันอองน้าอันอองกู้เตียนนิจิยนุชุปลีดะจีในจวดถอกับชีวิตายมนุชุปลีเดจอดตัวถอดว่ามึยังยัดเดาฉันนัดซื้อชีวิตายกู้จิกาชีวิตายเตียนนาอันอองป๋าเสียงยอิอุตัวตายมัวไปซื้อยังจอดตอล่าชีวิตายนี่อยู่ชุมมัวอิขอนุชุปลีกับจิงจึงชาเจ้านาอันอองซื้อน้าอันอองกู้เตเตให้เตียเกตีทายลุเตเตลุชายวดเล่า สิวไตลุลู่มเฮาลือยาลีนานาอันอองเจ้าเชียโอวเชียโอวกะเต้านุชัวปีเท่าเจ้าหนอล่อหนอลีนาแล้วก็รงเชียแห่งไฮเตียนาอันอองยาอิตุตัวตายรงชาบเปล่าลีลาสิวตไตก็ไฮเตียนาอันอองจียนนุชัวปีน้องนอล้วช่วยจานสิวตายเมื่อเคยเจน้องตัวนาอันอองซาเต้ากับนาอันอองหายสิวตายเต้าชโลชิฮ์หนืนาอันอองตุตุซีกว์ไฮเตียขอบนาอันอองมาล้อหองตรงเจ้าหนอปุยอนหนึ่จันตาเตนึซาเต้านาอันอองหาจจนเดลีเวย์ยาง

not yet so that ya ha zai niao li gu yi lin da ni de zhi dao qie to nan ao bao mon da chang lu gu tuo haleluya not yet

ฉันรูให้เตียฉันรู้เปาเกอร์ขอฉันรู้เนี่ยจัานแต่นมูฉันรูน้ให้เป้าจงห้เตียชื่ออยู่นานยังจีก้าวชานักเก่าต้นน้าอนองดีย้อลดีฉั้นรู้ที่นเตียเจ้าเฮาเกตัวเฉชื่ออยู่นานอวันเต้นาอันองกู้วยเตีย ปยยอังลูซายเตีชังรูอลินดายัวตไทยน้าอันอองฉังรูเทียเตะเตียยอดชี้ยอดีไทยช่วไตเปาเตียันดายหนงก็ก็อยู่อลิจาชังรูเทียเตียฉังรูเนี่ยรูนาอันอองเราเต้าเก่าแต่รู้จงแต่ชนาอหนอองรู้ชู่อจี่ว่าอย่างซื้อลูชีหานอนนาอนอองเทีอดินยอตอเตียชังรูยอดตัเมียนใส่ถอเมนดาฉังรูเทียเตียก็บชังรูอลินนอตัวยอดน้าอันอองยอดตัเคี้ยฉังลูเตียก็จชื่อลินชุดตูก็อยู่มุดเจอยู่รูหอบเพีย ชางลูก uhm, ุตลอตัวนาอันอองชาเตนาอันอองกุมอเฉนาอันอองที่เฮเตียอยากชางลูกัวอยากชังลูกัวก็เอาชางลูลู่หอเพียซื้อชางลูกุเตเฮเตียชางลูลู่หอเพี้ยจุยาตเตลุ่นโดนนาอันอองย้อนตดนใดนาออ่องชาซื้อด้วชิหานอนาอันอองกุเฮเตีย ฉังรูยิ่งสาลินอลอนเต๋หลายปวยย่อชังรูเที่ยเตียย่อเกอต่อการเดินังรูก็ต้องให้เดินังรูต้อใช้เที่ยวเดียวังรูเราเจ้าจีนนอลาเชื่ออยู่นานราตัวละเทียจิตาลินดาลีเบอร์ย่างเราก็ยอมมาเสียเจ้ได้เย้าจีโมลนตื่นจุดชัวชังรูรู้หอบเพี้ยนจีลา นนอฉัเลอกุจอชังเลอเนียดกาเราจอตอเจนีู่เจตุเนียนใจกุตัวตัวใช้ฉัเลอเทียงเลอเนียกัเทีตาลินดกุตัวตัวให้รู้ใช้ติตาฉชเลอเทียเลอเนียกัเป้ายาตาทอลอบีลูชิหานอนเนี่ยตจ้านอจ้าอัวเนย่อเจนี่ีนอฉชลูกุตตัวใช้ฉัเลอเทียเลอเนี่ยชัเลอกุญยคาหลอมบัวชังลูชับพลูทียให้ตอชังลูกไอเตียชังลูยี่เป้าจงไเตียลีเวอยอยางยันใจว่าไตตนลีชัางลูเจืดกับกงเล่อด เชงนแต่ลอเอชือยู่นานเทียดตัวปวยอชางหลูกู้หายเกิดเดือชังเลอหายเตี้ยลีจันลอชางเลอยิ่งใหญ่ตัวเตเพเนียเทลูชีหินอนริเวียยายิ่งใมาเจียจ้าดาชางเลอเทียเตียกับซอจันมาจงเสียตุปาเต้ไหนไอเจ้าเชียชียอเตียเพเอเลีงซื้อห้าจันชัวนาอันอองเทียยอนาอันอองหม้อนาอันอองคขนุชุปีเจ้าหมูเปาไหนไอเจ้าเชียจะ่ยิ่งจู่เต้าซื้อยอการจงหายเตียเพเอจีชัวเจ้ไหนเอลาเตียชีเจอชัวนาอันอองเท้าชางลูน้อเทลินได้ชางลูกุมาเดิน တနအန်အောင်လူချေယတ်တလူမနတ်တူချိနေနနကလဟိုက်တလီမီတာဟက်တီအလီမီတာစီမောညားဟင်းဆပ်ပလီမီတာရောကာကလီမီတာတီနိုမိုလီမီတာကိုညိုရှက်ကန်ကောက်ချိပောက်ယချီချီရှယ်တာကီလီ เพ่ย์โป๊โจหกเตียเท่าแต่นาอันออนไลน์ยิ่งจีมอลิงเตอกามโไฮซิวะตายป้าหนังเอลี่เพ่ยเทียเต่ทอนาอันอองกับป้ามมไฮซิวตายจากสีเต่าหนังเอจอบเพ่ยมาริโอลีนาอันอองหานาอันอองหกเตียย่อริเดอกับเพ่อ์โอชงดอตเจ้าชังเลอร์นาอันอองมาริมุทอซิวะตายเต่าหนังเอลูชิเฮนอชังหลูกู้ตัวจีปูนาอันอองมุทอซิวะตายนาอันอองกู้มอวชังหลู เทียให้ตัวชังลุยเทียตัวนึกตื่นอันอองซาป้าหล่ะนะอันอองยิ่งโยป้าก็เตาตัวตื่นอันอองซักก่ตัวจะโยจูตัวซื้อชังลุกุ้มเบาเตากัเกาวหนูเนอกูย้นน้องเลยอย่าเจอไหนเอ้มุ่งเสียจะด้รู้เชื่อเนาะไปจูเทียลิเวอยางเนียงก็ตัวตัวใช้ไหนเอ้ไหนเอ้ที่ต้องให้เทียไหนเอ้จงเสียกันนองไหนเอ้ยอตัวไนเอ้กูเจะตัปองกับเทียก็ไปจูป้าใช้ชัวลิเวอยางเนียนาอันอองกูเคียเคียตัวเจอเจ้าตัวถอดจีวไตก็จาลุจีเจ้าไหนเอ้เด็กชีจีวไตกูจีการนะ อันอองที่ไอเตียซิวไตเตียซิวไตมวยขอของปลีมดตันาอันองจรวดชีหายนหาอันอองทอทอตื้อเต้าทอนดายยนดานอันอองทอนในเอเจอร์เชียซิวายกุชิกาเทียลุชีหางนอนาอันอองเนียกู้ให้ก่อนนาอันอองขจิเชจัดซิวไตตัวจีดอนหาอันอองนาอันอองที่ต้องให้ตัวซิวไตไอเตียลิเวอร์ยางมั่รลุชียีที่ยังเจอต้อเว้ยโซ่เนตัดตัดเย็เต๊ยามมันลิเวอร์ยางตัวลุ้นตรงยนืตัดเย็เตจะไปเส็งต่อยจเ้าชชีีกัตายททีีี่ลู Eh <-hine> lúc xưa hả, vợ chia cho đá cứ lợt cho, phe ấy cứ tấm bài đá chai, chùa trót tụt xin lên, vợ chia này đan đời, cho này ấy khiêm mồ, nhớ lên đời mình

ลีเวียยังเหนียเทียบไปจึงกะกูเขียวเขียวมุขเหินกับนางเอกนางเอกกูจงเชียคนนางเอกดีลึกสีตัวเนี่ยโดยเฉจอนอลีเวียยังเหนียเทียบไปจึงกะกูจงเชียเกอคนนางเอกชิเตัวเสียจะดาหนาอันอองกูต้องให้ตัวนางเอกให้เตียหนาอันอองอย่าจีบูนางเอกตัวลีนางเอกย่าจุดตัวจิตตาเท่านางเอกปอลินดานางเอกกูจงเชียเกกู nhớ linh đại linh mình tờ lúc nó cứ tờ sinh lò nó nhớ tờ hạ dụng là nó cứ tâm bảo tờ cho nên tôi tu chỉ để nó hiện cứ tiền này đã cá một ba nửa ai đưa tôi tu tiền còn chỉ cho mù này e chỉ chỉ thua hóa tài tứ giả lúc thua cho là thầu linh mình tờ nói linh đại cứ mình tờ nếu no, nó no, chỉ hoạt tài từ tư chí của cho này là họ bắt lòng hoạt tài thì hãy cho này thì chỉ nó muốn này chưa lý với dạng thì chỉ nó sẽ hoạt tài lì lý là có này chỉ cho ít sẽ khẽ nhỏ tình chỉ họ bắt lòng hoạt tài nó là, là xứ ba sĩ to sai cho lời đại sẽ họ vô là sẽ bỏ lý họ thở sẽ đợi bác có tìm tạm cứ trong youtube thì họ tự tìm tạm là lo họ có chân anh